สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Headline นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับดิฉันนฤดี ฤดีสวัสดิ์นะคะ มาติดตามความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจและภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นค่ะสำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้ก็คือเรื่องของกรณีของกรีซนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แล้วที่กรีซนั้นจะมีการทำประชามติให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะยอมรับเงื่อนไขที่ทางเจ้าหนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ หรือธนาคารกลางยุโรปเนี่ยนะคะ ที่จะต้องทำให้กรีซนั้นเข้าสู่มาตรการรัดเข็มขัดเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เพื่อที่จะรับเงินกู้ก้อนต่อไป ตรงนี้ประชาชนจะยอมรับหรือไม่วันพรุ่งนี้จะมีการทำประชามติเกิดขึ้นซึ่งในส่วนของรัฐบาลกรีซเองก็บอกว่าจะยอมรับการตัดสินใจของประชาชนนะคะ เพราะว่าทางนายยานิส วาลุส วารูฟากิสนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของกรีซนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่ารัฐบาลกรีซนั้นต้องการที่จะบรรลุข้อตกลงการกู้เงินกับเจ้าหนี้ ก็คือไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมาธิการยุโรปธนาคารกลางยุโรปกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ภายหลังจากที่มีการทำประชามติวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ โดยรัฐบาลกรีซนั้นเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ว่าจะต้องบรรลุข้อตกลงกับบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหมดให้ได้ภายในวันที่ หก กรกฎาคมหรือ หนึ่ง วัน หลังจากที่ทราบผลการทำประชามติค่ะ โดยรัฐบาลกรีซนั้นก็ยินยอมที่จะรับเงื่อนไขที่เข้มงวดของข้อตกลงในเงินกู้ฉบับใหม่แต่ต้องอยู่ในข้อแม้นะคะว่าเงื่อนไขเข้มงวดเหล่านั้นต้องอยู่ภายใต้กรอบการทำงานที่จะทำให้เศรษฐกิจของกรีซนั้นมีการเติบโต และก็มีความสามารถในการชำระหนี้ตามข้อผูกพันที่กำหนดได้โดยนายวารูฟากิสนั้นบอกว่าและในทันทีที่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงระหว่างเจ้าหนี้และก็ลูกหนี้อย่างกรีซได้เนี่ยนะคะ ธนาคารกลางยุโรปก็จะต้องเพิ่มวงเงินอัดฉีดให้กับธนาคารพาณิชย์ของกรีซในทันที และสภาพคล่องในประเทศนั้นต้องได้รับการฟื้นฟู ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะคะธนาคารพาณิชย์ของกรีซเองนั้นก็ปิดทำการมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ และรัฐบาลก็ได้เข้าควบคุมระบบการเงินของประเทศเพื่อป้องกันระบบธนาคารล้มค่ะ หลังจากที่การเจรจาข้อตกลงระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้นั้นล้มเหลวไปนะคะ ก็ทำให้ประชาชนชาวกรีซนั้นค่อนข้างจะตื่นตกใจ และก็แห่กันไปถอนเงินนะคะ ซึ่งก็เกรงว่าระบบธนาคารนั้นจะล้มละลายลงไป ก็เลยต้องมีการประกาศปิดธนาคารพาณิชย์ทั่วประเทศไปจนถึงวันที่ หก กรกฎาคมค่ะ ก็คือหลังทราบผลประชามตินั่นเองนะคะ ซึ่งการประชุมของทีมเศรษฐกิจกรีซนั้นก็มีขึ้นในเวลาเดียวกับการประชุมของรัฐมนตรีคลังยูโรโซนที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมนะคะ ซึ่งก็มีการประชุมไปเมื่อคืนก่อนที่ผ่านมา ซึ่งการเรียกประชุมครั้งนี้ก็เพื่อที่จะไปหารือกันค่ะว่าการยื่นข้อเสนอยอมรับเงื่อนไขเงินกู้บางส่วนอย่างฉิวเฉียดของรัฐบาลกรีซนั้น ซึ่งก็ไปตรงกับการครบการชำระหนี้ของ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะว่าจะยอมผ่อนผันหรือประนีประนอมให้กับรัฐบาลกรีซไหมแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยที่ประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซนก็บอกว่าจะไม่ยอมเจรจาใดๆกับรัฐบาลกรีซนะคะจนกว่าจะทราบผลประชามติของประชาชนในวันที่ห้ากรกฎาคมนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเส้นตายของกรีซนั้น ก็จะมีการเลื่อนออกไปจนกว่าจะทราบผลการทำประชามตินะคะว่าจะยอมรับหรือไม่ยอมรับเงื่อนไขหรือมาตรการรัดเข็มขัดการขึ้นภาษีต่างๆที่ทางเจ้าหนี้นั้นมีการยื่นข้อเสนอไปให้กับทางกรีซนะคะแต่ดูจากผลการสำรวจหลายๆโพลที่ออกมาเนี่ยนะคะการสำรวจความเห็นของสื่อกรีซเองนะคะที่เขาบอกว่า มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ตั้งใจจะไปออกเสียงไม่รับเงื่อนไขเจ้าหนี้ลดลงจาก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการสำรวจความคิดเห็นก่อนหน้านี้นะคะส่วนผู้สนับสนุนเงื่อนไขเจ้าหนี้นั้นมี สามสิบ มีจำนวนอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจนะคะก็ดูเหมือนว่าการทำประชามติตอนนี้ก็มีเพียงแค่การ เหมือนสื่อชี้นำไปในทางที่จะอาจจะไม่รับเงื่อนไขนะคะซึ่งทางรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีนายอเล็กซิส ซีปรัสเองก็เรียกร้องให้ประชาชนชาวกรีซนั้นไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้เพื่อที่กรีซจะได้มีการเจรจาต่อรองเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่หลายฝ่ายก็กลัวว่าในท้ายที่สุดแล้วผลโพลต่างๆที่ออกมาอาจจะพลิกผันก็เป็นได้อาจจะเป็นในท้ายที่สุดก็คือประชาชนยอมรับเงื่อนไขนะคะซึ่งหากว่าประชาชนยอมรับเงื่อนไขของบรรดาเจ้าหนี้รัฐบาลชุดนี้ก็ประกาศว่าจะลาออกนะคะไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพราะว่าในก่อนหน้าที่จะเข้ามาในเป็นรัฐบาลชุดนี้ในส่วนของนายอเล็กซิส ซีปรัสเองเนี่ยนะคะเขาก็เคยหาเสียงไว้ก่อนที่เป็นนายกรัฐมนตรีว่าเขาจะพยายามยกเลิกมาตรการรัดเข็มขัดให้กับชาวกรีซและก็ทำให้เขาได้รับคะแนนเสียงท่วมท้นจนเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งถ้าหากว่าผลประชามติออกมาในวันที่ห้ากรกฎาคมนี้ว่าชาวกรีซยอมรับเงื่อนไขก็แสดงว่าไม่ได้ยอมรับนายกรัฐมนตรีคนนี้ต่อไปเขาก็จะพิจารณาตัวเองก็คือลาออกจากตำแหน่งในที่สุดค่ะกลับมาดูความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจบ้านเรากันบ้างนะคะที่ตอนนี้ก็ยังคงชะลอตัวและก็ดูเหมือนว่าอัตราการเติบโตนั้นจะช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะคะดูได้จากตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดที่มีการประกาศออกมาก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของเดือนมิถุนายนที่ทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมีการสำรวจนะคะโดยเดือนมิถุนายนนั้นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบ สี่จุดสี่ ลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่หกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งปีเลยค่ะปัจจัยลบนะคะที่ทำให้ดัชนีความเชื่อมั่นปรับตัวลดลงขนาดนี้ ปัจจัยแรกก็คือมาจากการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติปรับลด จี ดี พี ของประเทศปีนี้ลงค่ะ เหลือเพียงแค่โต สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ปัจจัยลบที่สองก็คือราคาพืชผลทางการเกษตรยังทรงตัวอยู่ในระดับต่ำและปัจจัยลบที่สามกำลังเป็นปัจจัยที่สร้างความสร้างผลกระทบในวงกว้างอยู่นะคะ ก็คือเรื่องของภัยแล้งนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีปัจจัยลบที่ผู้บริโภคยังกังวลเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและเรื่องของปัญหาค่าครองชีพค่ะ ปัจจัยบวกมีนะคะ มีอยู่สองเรื่องด้วยกันค่ะ ก็คือคณะกรรมการนโยบายการเงินนั้นคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ยังคงปรับตัวลดลงเป็นปัจจัยบวก แต่ก็ดูเหมือนว่าปัจจัยลบจะมากกว่าและทำให้ดัชนีความเชื่อมั่นนั้นปรับลดลงไปนะคะ ซึ่งอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนั้นบอกว่าการปรับตัวลดลงเป็นเดือนที่หกนั้น ถือเป็นสัญญาณที่น่ากังวลและเป็นจุดที่อันตรายพอสมควรนะคะ ประกอบกับถ้าหากว่าไปดูตัวเลขเงินเฟ้อที่ยังคงติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่หก และแนวโน้มอัตราการใช้กำลังการผลิตการบริโภคและการลงทุนในไตรมาสสองก็ยังไม่ปรับตัวดีขึ้น สัญญาณต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นทำให้มีการคาดการณ์ว่าไตรมาสสองนี้นะคะ จี ดี พี นั้นจะโตอยู่ที่ระดับ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าไตรมาสแรกที่โตอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่ภาพรวมการส่งออกในปีนี้มองว่าอาจจะลดลงไปเหลือติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดการไว้ว่าภาพรวมการส่งออกนั้นจะขยายตัวได้ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และปัจจากปัจจัยต่างๆเหล่านี้ที่กล่าวมารวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ก็ทำให้ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนั้นประเมินหรือมองว่า จี ดี พี ไทยปีนี้นั้นมีโอกาสที่จะโตได้ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าขณะนี้นะคะ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยยังคงตัวเลข จี ดี พี เอาไว้ที่ สามจุดสอง หรืออยู่ในกรอบ สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเห็นว่าถ้าหากว่ามีการบริหารจัดการเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนให้อ่อนค่าอยู่ที่ระดับ สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้ พร้อมกับให้สถาบันการเงินของรัฐเป็นตัวนำร่องในการปล่อยสินเชื่อให้กับภาคธุรกิจโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ก็จะมีส่วนสำคัญนะคะ จะเป็นปัจจัยบวกที่จะทำให้ภาคการส่งออกนั้นอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งค่ะ ส่วนทางด้านแบงก์ชาตินะคะ คุณดอนนาครทรรพผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจมหภาคฝ่ายนโยบายการเงินนั้น ก็ยอมรับนะคะว่าตอนนี้ค่อนข้างจะกังวลเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยที่ค่อนข้างค่อนข้างช้ากว่าที่มีการคาดการเอาไว้ เนื่องจากว่าตัวเลขหนี้สินภาคครัวเรือนเนี่ยนะคะยังอยู่ในระดับสูง ราคาพืชผลการเกษตรก็อยู่ในระดับต่ำ แล้วก็มีความเป็นห่วงต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน แล้วก็เอเชียมากกว่าปัญหาวิกฤตทางการเงินของประเทศกรีซนะคะ ดังนั้นถ้ามองในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยจึงมีความเสี่ยงว่า จี ดี พี ปีนี้อาจจะโตกว่าที่มีการประมาณการเอาไว้นะคะ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ได้ซึ่งแบงก์ชาติเพิ่งปรับลด จี ดี พี ลงไปว่าจะเติบโตเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าก็มีโอกาสที่จะโตได้ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ด้วย นอกจากนี้เนี่ยนะคะเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยของคณะกรรมการนโยบายการเงินในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะมีผลต่อการกระตุ้นการใช้จ่ายของประเทศได้ค่อนข้างน้อยมากค่ะเพราะว่าในส่วนของธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยค่อนข้างจะมีความระมัดระวังและก็เข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อและผลของการลดอัตราดอกเบี้ยต่อค่าเงินบาทเนี่ยก็ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้ไทยเรานั้นเกินดุลบัญชีเดินสะพัดซึ่งก็เป็นปัจจัยกดดันที่ทำให้ค่าเงินบาทเราอ่อนค่าลงได้ไม่มากนักและถึงแม้ว่าจะอ่อนค่าลงนะคะแต่ผู้ประกอบการส่งออกก็มองว่ายังอ่อนค่าลงไม่มากเพราะว่าถ้าหากว่าไปเทียบกับประเทศที่เป็นคู่แข่งของเราในด้านการค้าการลงทุนก็พบว่าประเทศเหล่านั้นเขาก็มีค่าเงินที่อ่อนค่าลงมาและบางประเทศนั้นอ่อนค่ามากกว่าเราด้วยค่ะ มากันดูเรื่องของการประมงผิดกฎหมายกันบ้างนะคะหลังจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะซึ่งรัฐบาลนั้นก็มีการออกกฎหมายใหม่เข้มงวดกับการจัดระเบียบเรือประมงผิดกฎหมายค่ะซึ่งก็ทำให้เรือประมงนั้นต้องมีการจอดลอยลำเป็นจำนวนมากต้องเข้ามาเทียบท่านะคะแล้วก็ส่งผลกระทบไปต่อบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายอาหารทะเลสดค่ะซึ่งทางกรมการค้าภายในนะคะวันนี้อธิบดีกรมการค้าภายในคุณบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรนั้นก็ได้นำคณะออกไปตรวจสอบภาวะการค้าและก็ราคาอาหารทะเลที่ตลาดทะเลไทยนะคะที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะเพื่อที่จะไปดูสถานการณ์แล้วก็ไปกำชับขอความร่วมมือนะคะบรรดาผู้ประกอบการห้องเย็นในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงนะคะว่าอย่าใช้โอกาสนี้ในการกักตุนอาหารทะเลประเภทต่างๆไว้โดยเฉพาะอาหารทะเลที่จะใช้เพื่อการบริโภคภายในประเทศเพราะจะทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีการเชิญนายกสมาคมคลังสินค้าไซโลและห้องเย็นมาหารือด้วยเพื่อให้กำชับสมาชิกนะคะว่าช่วยกันนำสินค้าอาหารทะเลที่เก็บเอาไว้ในห้องเย็นให้ระบายออกสู่ตลาดมากขึ้นในช่วงนี้นะคะหากกรมการค้าภายในตรวจพบและไม่ปฏิบัติตามก็ถือว่าจงใจให้ตลาดนั้นเกิดความปั่นป่วนกักตุนสินค้ามีโทษตามกฎหมายนะคะว่าด้วยราคาสินค้าและบริการจะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่มีการแก้ไขเรื่องของ เรือประมงที่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าทางสหภาพยุโรปเองก็จะ sanction แล้วก็ยกเลิกการนำเข้าสินค้าอาหารทะเลจากไทยตรงนี้จะเป็นความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าหากว่าเราไม่แก้ไขตามที่เขาบอกนะคะ เอาละค่ะไปพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นค่ะ